มาดู All New Honda Civic Generation ที่ สิบเอ็ด กันครับ เนี่ยฮะ มาแล้วสเปคเมืองไทย นี่คือรุ่น อาร์ เอส ก็น่าจะขายดีนะครับ ความยาวจากหน้าถึงหลัง สี่เมตรหก ความกว้างเมตรแปด ความสูงเมตรสี่ ฐานล้อ สองจุดเจ็ด เมตร นะ ก็จะเป็นล้อขนาด สิบเจ็ด นิ้วสีดำนะสำหรับ ทุกรุ่นเลยนะครับ ทุกรุ่นคือมีทั้งหมด สาม เกรด รุ่น อาร์ เอส อี แอล Plus แล้วก็ อี แอล ใช้เครื่องยนต์ตัวเดียวกันหมดเลยก็คือ หนึ่งจุดห้า ลิตร Turbo Charger นะ แต่กำลังเนี่ยเพิ่มขึ้นมาจาก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม แรงม้าใน Gen สิบ มาเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้า โอ้ รถนี่สวยมากๆ ดูภายในนะครับ ภายในก็สวย น่าจะขายดีเบาะปรับไฟฟ้าสองฝั่ง เบาะนั่งตัวใหม่ นั่งสบายมากเมื่อกี้ลองละ นะ คอนโซลมีความหรูหรายิ่งขึ้น เนียบขึ้นครับ รถ มีรายละเอียดมากมายนะครับ รีวิวไว้ในช่อง DriveAutoBlog นะฮะ แต่ที่ยังน่าเสียดายก็ ไม่มีแอร์หลังนะ Civic Gen นี้ในสเปคไทยไม่มีแอร์หลังแล้วก็พับเบาะไม่ได้ เออ พับเบาะไม่ได้สำหรับรุ่นซีดาน พับเบาะหลังอะ่ะ มันจะติดคานเหล็กเห็นไหม มันมีคานเหล็กอยู่ อ่า พับเบาะไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวดูรีวิวในช่อง DriveAutoBlog นะครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะฮะ วันนี้มารีวิวรถแบบ Sneak Preview ก่อนเขาเปิดตัว เดี๋ยวถ้ามีโอกาสในเรื่องของทดลองขับบนถนนหลวง เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่ง ขอบคุณนะครับ